หลับยาวกลับไม่ถึงบ้านในช่วงสงกรานต์เลยค่ะอ่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะปกติแล้วเนี่ยเราเคยเห็นด่านตรวจอยู่บนท้องถนนถูกไหม
จริง
อืม
แล้วบางครั้งก็เคยเจอร้องเรียนนะคะว่าด่านลอยแต่ว่าเหตุการณ์นี้คือด่านไล่ตามค่ะ หาเมาแล้วขับแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็แบบเสียงแตกนะคะเพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็นบริเวณแถวหมู่บ้านค่ะแล้วตัวทุ่งนาที่เขาไปจับปลากันเนี่ยก็อยู่ห่างจากบ้านแค่ไม่ถึงหนึ่งกิโลเท่านั้นน่ะแล้วก็
อืม
เออ
เกินมาแค่นิดเดียวส่วนคนที่ถือขวดเบียร์ก็ไม่ได้เป็นคนขับด้วยนะคะซึ่งชาวบ้านเนี่ยก็มองว่าการตั้งด่านครั้งนี้ดูแปลกๆดูไม่เป็นธรรมตามกฎหมาย
อืม
อืม
สนับสนุนโดย New Corolla Cross Complete Your Life ตอบทุกความหมายชีวิต Magic Clean คลีนง่าย คลีนได้ทุกคน เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim คู่ดิน by เอส ซี จี พี คุณภาพมั่นใจพืชโตไวใช้ปุ๋ยคู่ดิน ท้องเสีย ปวดท้อง แน่นท้อง มองหา ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอล สวัสดีพี่กลิงนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ยังเป็นสงกรานต์อยู่ไหม
สงกรานต์
สงกรานต์อยู่
เออ
สงกรานต์ไทยหนึ่งวันห้าพันกว่าเรื่องฮะ
เกิน พี่คิดว่าเกิน
โอ้โฮ
มหาศาลเหรอ
เออ
เอาไปสัก สองแสน เรื่อง
มันมีทั้งเตะ
เออ
มีทั้งต่อย มีทั้งตี
เออ
แต่ว่ารอบนี้ยิงกันตายนะฮะ ก็อยู่ในช่วงสงกรานต์เหมือนกัน เรื่องของเรื่องคือผัวชาวโคราชนครราชสีมา มีปากเสียงกับเมียเคลียร์ไม่ลงตัวครับ จากนั้นใช้อาวุธปืนยิงเมียกะให้เมียตาย
อืม
แล้วใช้อาวุธปืนจ่อขมับดับสยอง กะให้ตัวเองตายเหมือนกัน แต่ว่างานนี้มีความประหลาดประหลาดเกิดขึ้น เมียโดนยิงก็ไม่ตาย ผัวเอาปืนยิงงี้นะ
เฮ้ย
สมองทะลักออกมาอย่างงี้นะ
อย่าบอกนะ
ก็ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตาย
บ้า
ชมด้วยตาท่าน
อืม
น่ากลัวมากเลยนะคะคุณผู้ชม
สยองนะ สยองขวัญ
แล้วความรักอ่ะทำไมอ่ะทำไมสุดท้ายมันต้องลงเอยด้วยแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง
นั่นน่ะสิ
คือสงกรานต์ถ้าเป็นคู่รักกันแล้วก็ควงคู่กันไปสาดน้ำมีความสุข แต่ว่าคู่นี้สาดกระสุนใส่กัน อีกคู่หนึ่งอันเนี้ยสยองแทบจะไม่ต่างกันเลยค่ะคุณผู้ชม เป็นการสาดน้ำเหมือนกันนะ
อืม
เลิกกันไปแล้วนะ แต่ว่าอยากกลับมาสาดน้ำ แต่ฝ่ายชายเนี่ยบอกว่าน้ำเดียวที่เธอจะได้จากฉัน คือน้ำกรด
คนจุดเดือดต่ำทั้งคู่เลยทั้งสองบ้านเลยนะฮะนี่ก็เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกไว้ว่าสงกรานต์ไทยหนึ่งวัน
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพัน เรื่อง
อืม
เยอะจริง
เดี๋ยวช่วงหน้ามันจะเยอะขึ้นอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้เด็กหงตายนะพี่ต้น
ฮะ
ตายปะ
อีกแล้วเหรอ?
คือตายทั้งตายจริงกับตายทั้งเป็น
มีตายจริง เดี๋ยวพาไปดูเด็กหงคนหนึ่งตายจริงตายแบบว่า
โอ้
อันนี้คือตายแบบอืดมาแล้วอะคุณผู้ชมแล้วเขายังใส่เสื้อลิเวอร์พูลเห็นเปล่า
อื้อฮือ โอ้โฮ โลโก้ชัดแจ๋ว
โอ้แล้วไม่ รู้ว่าเป็นอะไรตายแต่ว่าสภาพเนี่ยดูแล้วไม่ได้ทำตัวเองตายแน่ๆส่วนเด็กของคนอื่นๆที่ตายพี่ต้นปลอบใจเขาหน่อยนะ
ตายเป็นนะ
พักครู่เดียวค่ะ
เดี๋ยวออกไปซิ่งงานเจอกันวัยรุ่น
เมาซิ่ง ยิ่งเละ สงกรานต์นี้ขับให้ safe unfollow ทุกความเสี่ยง ด้วยความปรารถนาดีจากกรมการขนส่งทางบก
กดเกมมันเดือด ชัวร์ กด Fast Cooling Plus ดีกว่า จาก Air Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim เย็นเร็ว พอเย็นแล้วปรับลมอัตโนมัติไม่ให้โดนตัว
เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด
Mitsubishi Electric.
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค
บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
ใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
กำลังจะซึ้ง ฝุ่น ต้อง Air Mitsubishi Electric มิสเตอร์ Slim มี V Air Filter และ พี เอ็ม สองจุดห้า Filter ช่วยกรองฝุ่น
เพราะเราใส่ใจทุกรายละเอียด
Mitsubishi Electric.
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
ยืนมองเบอร์ห้าไม่เป็นเช่นเคย จะบ้านไหนต้องแบบนี้สวยไหม เราใจกว่าเดิม เลือกเลยประหยัดแน่นอน ฉลากเบอร์ห้าแบบใหม่ห้าดาวประหยัดไฟใส่ใจสิ่งแวดล้อม
เชื่อว่าคนเจนใหม่ มันก็มีดี ใหม่เครื่องดื่ม Sting Energy Drink Strawberry Blast Cheer up gen ตืดไปให้สุดทุกเป้าหมาย สนุกตืดไม่ซ้ำใคร Sting ตืดซ่า
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝัน
ไปกันอีกแล้ว
เซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
อยากให้การเดินทางราบรื่น แต่ดันสะดุดเพราะผิวหยาบกร้าน ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing ผสาน เจ็ดสิบ เท่า hydroxy acid complex ช่วยจัดการผิวดูหยาบกร้านเผยผิวดูใสเรียบเนียน ผิวเนียนใสไม่สะดุด ใหม่วาสลีน
สามสิบสี่ เอช ดี เอฟ ร่วมกับรายการสุดจัดประเทศไทย จัดแคมเปญสุดจัดร้อนจัดอมรินทร์แจกแอร์โหวตโพลคำถามหัวข้อไหนคือที่สุดสำหรับคุณ แจกเครื่องปรับอากาศไดกิน Max Inverter Star เค คิว Series ขนาด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู จำนวน แปด รางวัล รวมมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหกร้อย บาท เริ่มโหวต สิบสอง เมษายน ถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหลดฟรีโหวตฟรี มีรางวัล สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศไดกิน Max Inverter Star เค คิว Series
ร้อนนี้มาสาดคลื่นความสดชื่นไปกับ Nestle Pure Life โฉมใหม่ สะอาดจนรู้สึกได้ด้วยเทคโนโลยี Intelligent Microfilter กรองละเอียดจาก Nestle Switzerland Nestle Pure Life ทุกหยดสดชื่น ลองเลย
ปล่อยผมไปเลย จะลุยแค่ไหนไม่กังวลซันซิลสูตรใหม่ ผสานสามส่วนผสมทรงคุณค่า รวมเป็น Active Infusion ให้ผมคืนทรงสวย จัดทรงง่าย หอมนาน พิเศษ ยี่สิบเก้า บาท มีขายแล้วที่ร้านติดดาว ใหม่ Colgate Optic White Purple ช่วยปรับโทนสีเหลืองบนผิวฟันทันทีหลังใช้ เพื่อให้คุณยิ้มออร่าได้เต็มที่
กาบัตกาเถอะรถก็ยังผ่อนอยู่แล้วจะเนี้ยจะได้ดี
รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้นะเจ้า
ที ที บี Drive รถแลกเงิน รีไฟแนนซ์รถผ่อนอยู่ก็กู้ได้ สมัครผ่านเว็บไซต์หรือติดต่อสาขาใกล้บ้าน ที ที บี Drive มากกว่าสินเชื่อรถเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
อร่อยกับเล แล้วสแกนหน้าซอง ก็สนุกกับฟิลเตอร์ เอ ไอ หน้ายิ้มไม่ซ้ำแบบ แชร์ให้เพื่อน ให้ครอบครัว ให้ทั่วไทย เริ่มเลยที่คุณ
สนับสนุนโดย Waxy Car Wash ล้างแล้วเคลือบเงาทันที ยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากเวยอันโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่าย อร่อยเข้มเต็มซอง เนสกาแฟเรดครับ ที่หอมกรุ่นให้คุณดื่มแล้วออกไปทำอะไรดีๆ ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
เจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีเชิญที่หน้าจอทีวี หงเด็กหงกับสงกรานต์มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
อืม
มันมีแต่เรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้น
ทำไมอะ โอ้โห
ไม่รู้ฝรั่งที่เกาะอังกฤษเขาจะเข้าใจหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเด็กหงในประเทศไทยจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยมันมีความผิดปกติในช่วงสงกรานต์
เออ
เหรอ
และเตะบงเตะบอลมีปัญหาตลอดเลย
มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
มันเจ็บปวดรวดร้าวใจ เด็กหงกับสงกรานต์มันสะท้านสะเทือนหัวใจเหลือเกิน คือสงกรานต์เนี่ยความสุขก็มีแต่ความเศร้าก็มากมาย
อืม
รอบนี้มีทั้งเด็กหงตาย
ค่ะ
และมีทั้งเด็กหงพ่าย
อืม
พ่ายแพ้ยับเยินเสียหายถึงขั้นต้องพูดว่ามันจบแล้วครับนาย
โอ้โห ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้วฤดูกาลเนี้ย
ฟังกูก่อน
เอาเหรอ
ครับมัน
ให้เขาก่อนให้เขาก่อนเออ
แค่แค่นี้ก็พอละนี่ไม่หมด
จะช่วย ช่วยเสริมช่วยเสริม
อันนี้ก็ตัวยุเหลือเกินมันเจ็บปวดจริงจบขนาดไหนเพราะว่าหากดูหกนัดที่เหลือเนี่ยหลังจากนี้ไปหงแดงลิเวอร์พูลจะเจอแต่ทีมแข็งๆโอ้นี่นี่ยังไม่แข็งอีกเหรอมันมีแข็งกว่านี้อีกนะ
อืม ไม่น่าได้แล้ว เออ
เออ
ต้องเจอหนักกว่านี้ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอทีมที่เบาบางสบายสบายิชิล
คาบ้านกันกี่รอบแล้วเนี่ย ช วๆ
เออ
กว่านี้เยอะเลยหงแดงลิเวอร์พูลถือว่าเป็นประวัติศาสตร์น่าสำคัญเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา
ครับ
This is Anfield ที่นี่ Anfield ใครมาก็ต้องหวิวหวิว
อืม
อืม
แต่ว่ารอบนี้คริสตัลพาเลซนะครับอินซี
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด แล้วถ้าทราบว่าเป็นใครมาจากไหนเนี่ยอาจต้องมีการติดต่อสถานทูตเพื่อแจ้งให้ญาติรับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ
มาเที่ยวอ่ะ
เออ เราไม่น่าเชื่อเอาเข้าจริงตอนนั้นน่ะ
ไม่น่าจะต้องตายนะ
เขาน่าจะก้มๆเงยๆป่ะ
น้ำมัน
แต่ตกลงไป
ตกลงไป คือเขาตามรายงานบอกเขากระโดดลงไปเลย
ก็เขาลงไปเอาปืนไง
เพื่อจะไปเก็บปืน
เฮ้ยปืนมันไม่ลอยเหรอ
มันลอยแหละ แต่มันลอยออกจากฝั่งไปไงพี่ต้นมันไม่สามารถจะเอื้อมไปได้อะเราไม่รู้ว่าตอนประมาณทุ่มหนึ่งอะเรือยังให้บริการในคลองแสนแสบหรือเปล่า
มันเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
เพราะถ้าเกิดไม่มีเรือเนี่ยคลองน้ำจะนิ่งแต่
อืม
อืม
ถ้ามีเรือคูน้ำน่ากลัวมากฮะ
ไม่อีกอย่างหนึ่งเขาดื่มเปล่า
เออ
แบบว่าเล่นน้ำมาทั้งวันแล้วอะไรอย่าง
อันนี้มีสิทธิ์ได้
ใช
เงี้ยเออ
มี่สิทธิ์ได้
พอลงไปปุ๊บเลยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ใช่ค่ะ
อืมแทนที่จะมาเที่ยวเก็บเกี่ยวความสนุกกลับไปกลับกลายเป็นว่า
ทั้งชีวิตเลยอ่ะ
ต้องส่งอันนี้ศพอะ
เออ
กลับไปแทนนะครับแต่อย่างที่บอกไว้ว่าต่อให้ไม่ตายเองอะก็อาจจะตายได้เหมือนกันนี่เหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นประเทศไทยสงกรานต์ไทยหนึ่งวัน
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพัน เรื่อง
เออเพิ่มแล้ว
เออ
มหาศาลเยอะจริงรอบนี้แค่มองหน้า
เออ ฮะ
โคม่า
เฮ้ย
แค่มองหน้ามัน
แค่มองหน้าเหรอ
มันเอาปืนจี้
โอ้โฮ
กูทะเลาะมึงยังยัง
มอง
แค่มองหน้าอ้าวมึงฮะ
ไม่พอใจ
มึงอยู่นู่นกูอยู่นี่โอ้โหแค่มองหน้าหาเรื่องฮะ
ไม่กล้ามองหน้า
เออ
กลายเป็นว่าเอาปืนลั่นใส่และตามไปกระทืบซ้ำแค่มองหน้าโคม่ามารอ
ใครแล้ว
เหตุการณ์นี้เมืองยะโมโคราชที่สระแก้วตกลงที่ไหนแน่ นครราชสีมาอยู่บนถนนสระแก้วอำเภอพิมายจังหวัดไม่มีการดำเนินคดีใดๆฮะ
อืม อ๋อ
อ๋อก็คือสุดท้ายก็แยกกันไป
แยกกันไป
ล้างตากันไหมคู่เนี้ย
ไม่ต้องมีล้างแล้วถ้าเจอกันอีกสงสัยจะมีหน้าไม้หน้าสามแล้วล่ะ
โอ้
อืม
โอ้โหการกีฬานะคุณผู้ชมกีฬากีฬาคือยาวิเศษเรียบร้อยเลยคาเวทีเลยนะคะ
ครับ
อ้าวไหนใครชอบนั่งท้ายกระบะเล่นน้ำสงกรานต์กันบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่ามันสนุกสนานแบบไหนเพราะคุณเคยขึ้นเบ้าท้ายกระบะเล่นน้ำอ่ะ
สมัยวัยรุ่น
เหรอ
เออแต่พี่ต้นเกิดมาแล้วแก่เลย
กี่ยี่สิบปี
เขา เขาไม่ค่อย <chuckles>
เคยเหมือนกัน
อ๋ออาจจะไม่มีประสบการณ์อะไรอย่างงี้นะเออเออมันสนุกอยู่นะ
มีเหมือนกันฮะ ก็ดี
คือตอนเด็กๆตอนวัยรุ่นเล่นกันก็สนุกอยู่ดีอะคุณผู้ชมแต่พอโตมาและเราก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยแล้วมีอยู่บางปีเขาก็รณรงค์ไม่ให้ขึ้นหลังกระบะเล่นน้ำแต่สงสัยว่าปีนี้ก็น่าจะอั้นกันมาเยอะค่ะไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรมากเต็มที่เลยมีสาวคนหนึ่งเธอก็อยู่ท้ายกระบะโอ้โหระหว่างที่อยู่หลังกระบะเนี่ยสองข้างทางคนสาดน้ำกันเต็มเลยนะคะมือก็โยกขึ้นมาเต้นไปเต้นมาเห็นอีกทีเอ้า
อืม
ตกท้ายกระบะไปแล้ว